นี่คือของ สะสมนะครับที่จะแบ่งให้ไปสะสมกันนะครับสำหรับ 3 ท่านนะครับ ท่านแรกก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ จะมีเหรียญ20 บาทเหรียญ10 บาท 2 สีเป็นแบบที่ระลึกนะครับ แล้วก็ท่านที่ 2 ก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ส่วนท่านสุดท้ายนะครับท่านที่ 3 ก็จะได้เป็น ธนบัตรใบนี้นะครับ เป็นหมวด S พอนะครับ เป็นอันนี้จะผ่านใช้หน่อยนะครับอาจจะมีคราบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเก็บสะสมได้นะครับหายากนะครับหมวด S พอนะครับ สำหรับท่านที่3นะครับท่านแรกจะได้ชุดนี้นะครับท่านที่2ชุดนี้ท่านที่3ชุดนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่านผมวรชิตมือใหม่สะสมทรัพย์นะครับคลิปนี้เราก็จะมาหมุนวงล้อนำโชคนะครับแจกรางวัล3รางวัลให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า รางวัลมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปนี้นะครับผมที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับลำดับที่1ถึง20นะครับผมก็เอามาใส่ในวงล้อนำโชคนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกับท่านที่ได้รางวัลนะครับ ที่คลิปต้นเรื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คนแรกจะเป็นใครนะครับอันนี้จะเป็นรางวัลที่ เป็นเหรียญก่อนนะครับอันนี้คนแรกจะได้เป็นเหรียญก่อนนะครับ โอ้คนแรกเลขสวยงามมากเลยนะครับเบอร์1พอดีเลยนะครับ คนนี้ก็จะได้เป็นเหรียญนะครับ ท่านที่2นะครับก็จะเป็น เหรียญเหมือนกันนะครับ จะมีด้วยกัน5เหรียญนะครับจะมีเหรียญ20 บาทเหรียญ10 บาทเหรียญ5 บาทแล้วก็เหรียญ10 บาท2สีด้วยนะครับ ท่านที่2นะครับที่จะได้ สำหรับ รางวัล ที่เป็นธนบัตรนะครับต้องเป็นลำดับต่อไปนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้นะครับ โอ้เบอร์12นะครับ ท่านที่ได้หมายเลขเบอร์12นะครับเดี๋ยวผมจะ ติดต่อท่านกลับไปนะครับในคลิปต้นเรื่องนะครับ อันนี้เรามาดูกันต่อไปนะครับว่ารางวัลสุดท้ายนะครับที่เป็นธนบัตรที่ระลึกหมวด S นะครับซึ่งเป็นหมวดหายากเนี่ยจะเป็นของใครนะครับ สำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องมือใหม่สะสมทรัพย์นะครับเราจะมี ข้อมูลดีๆนะครับหรือว่าจะมี เหรียญอะไรออกใหม่ๆเนี่ยผมจะมาอัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ท่านที่ได้นะครับก็คือเบอร์ 19 นะครับ ก็ยินดีกับทุกๆท่านทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ ที่ได้รางวัลไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับความสุขใจสไตล์คน